สวัสดีครับอยู่กับผมวิษณุมาลาศรีนะครับจากบริษัท NNT ORGANIZE จำกัดเองครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ท่าเรือมารีนาแอนด์วอเตอร์คลับนั่นเองครับจังหวัดนนทบุรีวันนี้นะครับเรามีภารกิจสำคัญนั่นก็คือการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นเรือที่เป็นทุ่นอลูมิเนียมนะครับซึ่งทุ่นตัวนี้ครับเจ้าของแจ้งว่าเกิดปัญหาการรั่วซึมนะครับซึ่งไม่ทราบว่ารั่วซึมมาจากด้านไหนนะครับแต่ทางเรานะครับสันนิษฐานว่าเกิดจากการรั่วซึมที่รอยเชื่อมนั่นเองครับเพราะว่าตัวทุ่นเนี่ยเป็นอลูมิเนียมไม่เกิดสนิมนะครับก็น่าจะไม่สามารถเกิดการรั่วซึมได้แต่ก็มีจุดอ่อนที่รอยเชื่อมของทุ่นนั่นเองครับส่วนขั้นตอนการทำงานและอุปสรรคจะมีอะไรบ้างรอตามรับชมนะครับ ครับและขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการเอียงเรือมาด้านหน้านะครับแล้วก็ทำการเจาะพีโฟมเนี่ยตามระยะการกั้นห้องของทุ่นนะครับสังเกตได้ว่าทุ่นนี้นะครับเกิดการรั่วซึมนะครับพอเราทำการเจาะเข้าไปเนี่ยก็มีน้ำไหลออกมา ตอนนี้เราเจาะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงล่วงหน้านะครับน้ำยังไหลออกไม่หมดเลยแสดงว่ามีการรั่วซึมเข้าไปเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับ ขนาดเป็นทุ่นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับก็ยังเกิดการรั่วซึมได้นะครับถึงแม้ทุ่นจะไม่เป็นสนิมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากรอยเชื่อมต่อของแต่ละทุ่นแต่ละช่วงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเพราะว่าถ้าเราไม่ทำการเจาะนะครับเราจะไม่สามารถฉีดพียูโฟมเข้าไปในทุ่นได้นะครับเพราะอาจจะทำให้พียูโฟมของเราเนี่ย ไม่เกิดการขยายตัวหรือการขยายตัวไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองครับผม นี่คือขั้นตอนแรกของการทำงานนะครับ ครับและตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็เริ่มทำการเจาะพียูโฟมบริเวณด้านหลังทุ่นนะครับถ้าถามเราว่าทำไมต้องเจาะฉีดหลังทุ่นนะครับเพราะว่าทุ่นตรงนี้ไม่มีรูสำหรับฉีดพียูโฟมครับเราก็ทำการเลือกเจาะส่วนที่ทุ่นนะครับอยู่เหนือพื้นพ้นน้ำนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดการรั่วซึมภายหลังนั่นเองครับถึงแม้จะมีพียูโฟมในทุ่นแล้วก็ตามนะครับผม แต่ตอนนี้ทีมงานเราเริ่มทำการเจาะนะครับข้อดีนะครับคือ ทุ่นเป็นอลูมิเนียมนะครับสามารถเจาะได้ง่ายนะครับ ตอนนี้เราทำการเจาะทุ่นที่2จะเสร็จแล้วครับแล้วก็หลังจากนี้เราก็เริ่มทำการฉีดพียูโฟมนั่นเองครับผม ครับตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพียูโฟมเข้าไปแล้วนะครับเราเริ่มจากทุ่นทางด้านขวาที่เห็นนะครับรูแรกนะครับที่เราเจาะไว้ทั้งหมดทุ่นนี้มีประมาณ5รูนะครับเราเจาะตามระยะการขยายตัวของเนื้อโฟมครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการฉีดพียูโฟมของเรานั้นจะเต็มทุ่นตลอดความยาวของทุ่นนั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามารอดูตอนโฟมเต็มทุ่นนะครับว่าจะเป็นยังไง รอติดตามรับชมได้เลยครับ ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานฉีดพีโฟมใส่ทุ่นเรืออลูมิเนียมลำนี้นะครับโดยขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะทำการตัดแต่งโฟมส่วนเกินด้วยการเจียนะครับแล้วก็เป็นการเจียเปิดผิวให้อลูมิเนียมครับแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็จะเก็บงานด้วยน้ำยาอีพ็อกซี่ครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมเข้าไปในรูที่เราเจาะฉีดนั่นเองครับผม และหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดพีโฟมแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทุ่นแบบนี้โป๊ะต่างๆหรือแม้กระทั่งถังพลาสติกนะครับก็สามารถติดต่อเราช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนะครับผม และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวิษณุมาราศีจากบริษัท NNT Organize จำกัดต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ